เชียงรายยูไนเต็ดสร้างเซอร์ไพรส์ในวงการฟุตบอลไทย หลังยอมทุ่มเงินมหาศาล คว้าตัวธนบูรณ์ เกษารัตน์กองกลางทีมชาติไทยจากสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีม โดยคาดการณ์ว่าการย้ายทีมในครั้งนี้มีค่าตัวถึง ห้าสิบ ล้านบาท พร้อมค่าเหนื่อย เจ็ดแสน บาทต่อเดือน ซึ่งจะทำให้ธนบูรณ์กลายเป็นนักฟุตบอลไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดทันที แซงหน้าสถิติเก่าที่ธีราทรบุญมาทัน ย้ายจากบุรีรัมย์มาร่วมทีมเมืองทองด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านบาท ความเคลื่อนไหวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ที่ทีมชาติไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน พบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ล่าสุด สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่า แฟนบอลที่เข้าชมเกมการแข่งขันนัดนี้ สามารถใช้อุปกรณ์การเชียร์ ร้องเพลงเชียร์ รวมถึงแต่งกายเข้าเชียร์ได้ตามปกติ แต่ทั้งนี้จะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบการจัดการแข่งขันของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย แบดมินตันกรังด์ปรีโกลรายการบิสเบอร์เกอร์โอเพ่นที่ประเทศเยอรมนี ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ มือสองของรายการ เอาชนะโซฟีโฮมโบดาวจากเดนมาร์ก สองต่อศูนย์ เกม ส่วนพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุข ชนะโคอี้เบิร์ชจากอังกฤษ สองต่อศูนย์ เกม และนิชาออนจินดาพล เอาชนะพิสคิล่าเซฮายาจากอินโดนีเซีย สองต่อหนึ่ง เกม ส่งผลให้ทั้งสามคนผ่านเข้ารอบสองได้สำเร็จ